ครับ
ครับผมเพลิงพยัคฆ์ พยัคฆ์ภูหลวงครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พยัคฆ์ภูหลวงครับ
อยู่ที่
ภูกระดึงครับ
ก็ที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมมาอยู่นั่น
พี่เพื่อนในค่าย
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบสามห้าสิบสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยซ้ายฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับใจแอนเคยต่อยเขาไหม
ครับ เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนน
เคยชนะเขามาชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดครับ
อ๋อเบียดกันแล้ววันนี้เลยมาเจอกันใหม่ คิดว่าวันนี้เขามาล้างตาเราได้ไหม ย้ำชัยนายเนาะแล้วล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยกับใจแอน
อ๋อเขาเขาเลยให้เขามาล้างตาเลยไม่ฉีกคู่เลย
ครับ
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามวันนี้ไม่ต่อร้อยสิบเจ็ดเหรอ
เขาน่าจะมาแทนครับ
อ๋อเขามาแทนก็เลยปล่อยขึ้นมาต่อย แล้วเขามวยสไตล์อะไร
มวยบู๊ต่อยหมัดเตะขา
วันนี้ก็พร้อมเอาย้ำชัยนะนะแล้วถ้าร้อยสิบเจ็ดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ขาด
มาขาดเนาะมันไม่ใช่เวทเราใช่ไหมปล่อยขึ้นไปต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ยี่สิบกว่า
คนจังหวัด
จังหวัดเลยครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องจังหวัดเลยช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
เต็มที่นะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ